ครับ กราบสวัสดี FC ที่ติดตามผลงานทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ ทางทีมงานเราก็ได้เดินทางมา อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ คุณพี่ท่านนี้เพิ่นก็เป็น FC ขาประจำทางช่องได้โดนนะครับซื้องัว ทางช่องมากกะว่า โอ้ เป็น40-50 ตัวแล้วล่ะครับนี่ครับบ้านสวน การไฟฟ้าก็เขามาถึงแต่ว่านี่เราเดินไฟเข้ามาเองนี่ครับเหมือน800,000 กว่าบาทนี่ครับ เดินเข้ามาตัวหลักเมนในหมู่บ้านครับเดินเข้ามาสวนเรา เนี่ยเราก็ไปเป็นนักร้องอยู่ ประเทศเบลเยียมครับ ประเทศเบลเยียมแต่ว่าเรามาลงทุนไว้พี่หลายแม่ก็พอเราดูแลไปให้ครับเป็นสวน นี่ครับพี่น้อง สดๆบนรถมี่ครับนี่ครับ คุณแม่นั่งมาเปิดประตูให้ซื้อมายังไงนี่แม่เราหัวใจเดียวเลย มีแต่ว่าโอ้เอามาอีกแล้วมัน นี่ครับ นี่ครับดีใจน้ำเล่าครับเราวางแผนไว้ถือดีครับมัน กลับมาอยู่บ้านก็ สบายครับเพราะว่ามีพื้นฐานทุกอย่างแล้วครับ มาขายลูกงัวลูกหมูเรากินอยู่นี่ก็ได้ครับ คุณแม่สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วมันเป็น10 รอบเลยดิ พอกันอีกแล้วมาดูรถคันนี้ ครับผม นี่ครับมาส่งดูจนว่า <laughs> บ่ได้โทรมาจนมาเป็นพี่เป็นน้องกันครับมาดูเลย จำทางเขาได้ดีเป็นอย่างนี้ครับบ้านสวนเราครับ งัวเราเกือบ100 ตัวเลยครับพี่น้องครับ โอ้วางแผนกิจการดีครับ สดๆบรูมี่ครับ งัวผมมาอยู่นี่ประมาณ40-50 ตัวแล้วครับระยะเวลาปีหนึ่งครับพี่น้อง ผมถ่ายสดๆหน่อยได้ครับ ให้พี่น้องเห็นว่า ของเขาคือได้ ออกมาส่งทุกมือปิดทุกมือนี่แหละครับก็ ของเขามีฐาน FC ที่เคยซื้อน้ำประจำเพราะว่าของเขาขายบ่แพงครับขายแบบแบ่งปันFC ผู้เอามาเลี้ยงก็ มีกำไรนำไหมครับ บ่เอาหมดผู้เดียว แม่เธอนี่ ไม่ฉี่ไม่เหี่ยวใส่คำคุ้นๆอย่าตื่นอย่าถ่วง นี่ครับพี่น้องครับผ้ามัง นี่แม่ลูกที่ว่า แม่ลูกเล่ผสมเบี้ยมาครับพี่น้องสวยๆ ตัวดำมันออกลูกไปครับแม่ ตัวดำที่ผมเอามารอบก่อนออกลูกไป ได้ตัวเถิกตัวเมียครับ สีใดเหรอครับ โอ้ใครอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้หัวหลาย ส่วนมากแล้วนะก็มีแต่งัวคอกผมมาส่งเนี่ยนะครับพี่น้อง เราก็ซื้อทั้งอื่นเนี่ยแต่ว่าหลักๆเราสั่งตัวน้ำผมเนี่ยครับ หลายครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ นี่ครับคุณพ่อ ให้ลูกมันครับตัวหนาดังนั่นบ่ ตัวแดงกันบ่ พ่อ ตัวแดงอยู่หนามันนั่นบ่
ตัวแดงข้างหน้า
เอาไงลูกงามเดี๋ยวบ่
ตัวนี้มันบุกตัวเทือกมันบ่น่ะ
ตัวถึงกับตัวเมีย
ตัวเทือกลูกมัน
ได้ตัวถึงกับตัวเมียก็ มึงให้ลูกงามเกินโตมันเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ตัวเมียสิ นี่หลักๆมีแต่งัวขอบผมครับพี่น้องครับ น้องนี่แหละครับพี่น้อง แต่ผมนึงบอกพี่น้องว่าซื้องัวนำช่องยูทูบมาบ่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ผมมารีวิวให้มึงชัดๆเลยครับ ว่า เพิ่นนี่ซื้อมานำมีหลีบ่แม่นว่ามีแตะเว้าครับนี่ครับมีแต่งัวผมเนี่ยครับมันอยู่นี่ผมจำงัวผมได้หมดนี่ตัวนี้ก็แม่น แม่นหมดแล้วครับอยู่นี่ครับ หลักๆเลยครับแต่ว่าหมูพ่อพันธุ์ บ่แม่นครับแต่ว่าหมูน้อยๆนี่แม่นแท้ ครับ ตัวดำหนาดัง คนติดตามทั้งช่องผมที่หูว่าตอนขายทองมา เราบ่เกินอาทิตย์ออกครับ นี่ครับพี่น้องครับ เราร้องเพลงอยู่ประเทศเบลเยียมเลยครับ ท่านได้กลับมาไทยยังเทียอยู่คนนะ นี่เราสั่งน้ำผมประจำ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ อยากมีงัวเลี้ยงก็เข้าไปติดตามได้เด้อครับทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101นี่เรากลับมาอยู่บ้านก็สบายแล้ว ไอ้เราไปเป็นนักร้องอยู่เบลเยียมได้เยอะปีแล้วก็แม่12มาบ้านยังเทียบ่ <laughs> ตัวนี้มันหนาดีเลยครับนั่น
มันได้จักลูกแล้วน่ะ
งัวบ่เกิน 2-3 ลูกหรอกครับแม่งัวสดๆอยู่ครับงัวมันเป็นงัวพาเล่แม่มันเลยเขาเร็วไหมครับ
บ่ขอดใน เป็นเอามาเห็นบ่น่ะ
ครับเป็นงัวใหญ่บ่ครับเนี่ย เป็นงัวใหญ่ดิ
กลางนั่นละกับบ่ใหญ่ นั่นดอก
เราคือเอาพอบีบติผสมพอเล่
มาเบิ่งเป็นหยัง อันเอาบักอันนี้หมดตัว
อ๋อแล้วแสดงว่าสายเนื้อ
แม่นเอาแต่เนื้อหมดแล้วบ่ซุมนี้เป็นงัวขายติปัว
ครับบ่เอางามเอาตัวเนื้อ
เอาแต่เนื้อบ่ทันได้คัดเต็มดอก เพราะว่า
หมูนี่มันจับขายได้แล้วตัวละหมื่นหมูตัวเถิกตัวจังแขนเนี่ย
คัดออกหลายเบิดแล้วเดี๋ยวนี้คัดออกแล้วเขาสิใส่บุญก็สามแล้วเขาสิมาเอา
สบายเลยถ้าขายตัวลูกกับพ่อนี่ทั้งหมูครับ ถ้าเห็นจะชัดครับเราไปเป็น นักร้องนะครับอยู่เบลเยียมได้12 ปีแล้ว โอ้ มาสบายเลย
เพิ่นของเก่ามา ตัวใหญ่นั่นก้อนนั้นเขาก็ได้2 อาทิตย์
ครับ
คือเหนียวมากวังก้อนมันนี่ล่ะ
ทางไหนมาส่งครับเนี่ย
ไอ อำเภอเพ็ญ อีไงค่าเสียงอยู่นี่อำเภอเพ็ญ
อันนี้เป็นร้อยพาบามันแล้ว
แม่นอันนี้เพิ่นเอาคัดตัวนี้มาใส่
ครับ
ที่นี่อัน ซุ่มน้อยสิคัดออกไว้ซะเพิ่น
เออ
ซุ่มข้อกลางข้อเลี้ยงสิเอาไว้ที่
แบ่งเป็นสองคอก
แม่น แบ่งเป็นสองคอกสองโซนโซนนี้สิ
นี่ครับ อาจจะไว้สำเนียงนะครับ FC ครับสวัสดีครับ